สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ป้อมพระอาทิตย์นะครับซึ่งเขียนโดยคุณโสพลองค์การแล้วก็อยู่ใน MGR หรือว่า Manager Online ให้ชื่อว่าเริ่มต้นปีใหม่ไม่สวย หมายความว่ายังไง เนื้อหาใจความเนี่ย คุณโสพลบอกว่ามันมีคำถามครับ มีคำถาม จากปีที่แล้วมาสู่ปีนี้ก็คือปี 2567 คำถามที่ว่าเนี่ยคือรัฐบาลเศรษฐีเศรษฐาเนี่ยจะอยู่รอดพ้นแรงกดดันจากปัญหาทางการเมืองเศรษฐกิจและก็สังคมอยู่รอดได้อีกนานสักเท่าไหร่ หรือว่าอีกนานสักกี่เดือน จะรอดไปจนถึงวันที่ 11 เดือนพฤษภาคมซึ่งเป็นวันที่วุฒิสมาชิกหมดอำนาจที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีจะอยู่ถึงวันนั้นหรือไม่ จากนี้ไปเนี่ยต้องถือว่าเป็นการ ทดสอบความแข็งแกร่งของรัฐบาลนะครับอันนี้เป็นคำถามหนึ่ง แล้วก็ยังมีคำถามอีกคำถามหนึ่งเป็นคำถามที่เกี่ยวกับชะตากรรมของนักโทษเด็ดขาดชาย ที่ชื่อว่าโทนี่จากดูไบ คำถามที่ว่านี่คือ จะสามารถดิ้นรนหนีพ้นจากการถูกจำคุกได้หรือไม่หลังจากที่อยู่รอดมาแล้ว120 กว่าวันด้วยกัน หรือว่ายังจะมีช่องโหว่มีรูหมารอดทางกฎหมายให้อยู่โรงพยาบาลตำรวจชนิดแหกตาชาวบ้านต่อไปโดยที่ไม่ได้สนใจใยดีต่อระบบนิติรัฐนิติธรรมความน่าเชื่อถือในกระบวนการยุติธรรมของประเทศอย่างนั้นเลยหรือเปล่า ชะตากรรมของรัฐบาลเศรษฐีเศรษฐาเนี่ยเชื่อมโยงกันนะครับแต่ก็ไม่ได้แนบแน่นถึงกับแยกกันไม่ได้นะครับเพราะว่าการจะอยู่หรือการจะไปของผู้นำรัฐบาลขึ้นอยู่กับนักโทษเด็ดขาดชายโทนี่จากดูไบคนนี้แหละครับ มีเสียงร่ำลือกันอื้ออึงเลยนะครับว่าทันทีที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาพ้นจากเก้าอี้จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ คนที่จะมาแทนเนี่ยก็คือลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของนักโทษเด็ดขาดชายโทนี่ ชาวบ้านทั่วไปเนี่ยเขาไม่แปลกใจหรอกครับที่หญิงสาวซึ่งอยู่ในสภาพเด็กฝึกหัดทางการเมืองเป็นมะม่วงจำบ่มแก๊สถูกปั่นกระแสให้เป็นผู้นำประเทศคนใหม่ ความแปลกใจอยู่ที่ว่าคนในตระกูลของโทนี่เนี่ยไม่คิดจะจดจำประวัติศาสตร์อันเจ็บปวดบ้างเลยแหละครับ ประเทศไทยมีประชากรทั้งหมด70กว่าล้านคนนะครับ มีความหลากหลายทางสังคมมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและก็ทางชีวภาพ อยู่ร่วมกันได้โดยสันติสุขเว้นแต่บางจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาเรื้อรังซึ่งมาจากการบริหารงานผิดพลาด มาจากการทุจริตคอร์รัปชันเรื้อรังร้ายกว่ามะเร็งสังคมและนักการเมืองคุณภาพด้านจริยธรรมคุณธรรมต่ำชั้นมีปัญหาด้านจิตสำนึกรับผิดชอบชั่วดี การที่หญิงสาวมะม่วงจำบ่มถูกยัดเยียดให้เป็นหัวหน้ารัฐบาลโดยที่เจ้าตัวไม่รู้สึกถึงข้อจำกัด เกี่ยวกับความรู้ความสามารถของตนเอง แถมยังกล้ายอมรับบทบาทนั้นต้องถือว่าเป็นเวรกรรมของประเทศไทยจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามะม่วงบ่มแก๊สต้องถูกนำมาเสนอให้ประชาชนยอมรับว่าเป็นผลไม้คุณภาพดีไร้ที่ติปลอดหนอนปลอดแมลงรสชาติจะหวานเหมือนเปลือกนอกหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง รัฐบาลเศรษฐาเนี่ย ถูกมองว่าเป็นตัวแทนมาแบบฟลุกๆด้วยความช่วยเหลือของหัวหน้ารัฐบาลคนก่อน ที่คุมเสียงของวุฒิสมาชิกจำนวนหนึ่งมากพอที่จะดันหลังให้ตัวแทนของเครือข่ายโทนี่เนี่ยได้กุมอำนาจรัฐเอาไว้ แต่กว่าจะได้มาก็ใช่ว่าจะได้ง่ายๆนะครับ ต้องมีการปฏิบัติการแสบต่อพรรคคนรุ่นใหม่งายังไม่ทันงอกกระดูกยังไม่ติดเบอร์คิดไกลแต่ก้าวพลาดเพราะความอ่อนเกมต่อพวกเขี้ยวยาวเกล็ดแตกรายงา ก็แปลกครับ แปลกที่เราได้เห็นพวกหัวงอกหัวดำหัวโล้นหัวเถิกและก็หัวที่ก้มง่ายดายต่ออำนาจเนี่ยยอมรับให้หญิงสาวซึ่งพยายามจะผ่านหลักสูตรเร่งรัดทางการเมือง ให้ก้าวขึ้นไปสู่อำนาจและเป็นผู้นำพรรคโดยที่ไม่รู้สึกอับอายว่าเป็นผู้ไร้ความเคารพในตัวเอง แต่ธรรมชาติแท้ๆของนักเลือกตั้งเนี่ยไม่คำนึงถึงเกียรติภูมิและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อยู่แล้วนะครับ จึงพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ตามคำสั่งของเจ้านาย ในระบบที่พรรคการเมืองมีเจ้าของจึงไม่มีความเป็นหนึ่งเดียวในการทำงานอยู่บนพื้นฐานของการยอมรับในความรู้ความสามารถของกันและกัน เป็นระบบขี้ข้าซึ่งหัวหน้าสั่งการได้ทุกอย่างนั่นแหละครับโดยที่ไม่ต้องไปเกรงกลัวว่าพวกทาสทั้งหลาย ที่ไม่ยอมรับการปลดปล่อยเนี่ยจะหนีออกไปเว้นแต่จะถูกประเมินว่ามีราคาสำหรับการซื้อขายย้ายพรรคเท่านั้น ชะตากรรมของประเทศไทยจึงอยู่ในสภาวะวังเวงแต่ละวันแต่ละวันมีแผนฟื้นฟูชัดเจนเว้นแต่เรื่องของสุกเอาเผากินปั่นกระแสผูกใจชาวบ้านด้วยเรื่องซอฟต์พาวเวอร์แบบเวอร์สุดขีดไร้พื้นฐานที่แข็งแกร่งไม่มีเลย แต่ก็เป็นเส้นทางลัดนะครับสำหรับมะม่วงบ่มแก๊สให้เข้าสู่ตลาดการเมืองอย่างรวดเร็ว โดยมีลูกสมุนบริวารพลอยพยักเอออห่อหมกเอาใจเพื่อไม่ให้นายใหญ่นักโทษเด็ดขาดชายเนี่ยเกิดพิโรธขึ้นมา พรรคคนรุ่นใหม่ น่าจะอยากสร้างราคาเพราะว่าเป็นพรรคฝ่ายค้านที่ประชาชนเนี่ยยังพึ่งพาได้ด้วยการตีข่าวเป่าร้องว่าจะทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้นและก็มองว่าเรื่องของนักโทษเด็ดขาดชายโทนี่เนี่ยจะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว แต่นี่ก็ถูกมองว่าเป็นเพียงราคาคุยเท่านั้นแหละครับต้องรอดูภาคปฏิบัตินะครับว่าจะทำอะไรได้อย่างจริงจังมากกว่าปาหีเล่นกลเกมตื้นๆแหกตาพวกบ้องตื้นหรือไม่ ที่ผ่านมาเนี่ย มีเสียงนินทาว่าเจ้าของพรรคทั้งสองพรรคนี้ต่างก็มีข้อตกลงกันแบบลับลมคมในกันอยู่ จึงไม่เห็นพรรคคนรุ่นใหม่ออกมาโจมตีกรณีนักโทษเด็ดขาดชายโทนี่มีความสุขอยู่นอกคุกไม่ต้องลำบากเหมือนกับนักโทษทั่วไปเลยนะครับ ความล้มเหลวของรัฐบาลเศรษฐาซึ่งจะมีให้เห็นทุกระยะโดยไม่สามารถจัดการให้การเดินหาเสียงทางการเมืองเนี่ยกลายเป็นความจริงทั้งเรื่องการแจกเงินดิจิตอลซึ่งพลิกไปพลิกมายิ่งกว่านักเล่นกล ทุกจังหวะการก้าวย่างของรัฐบาลเศรษฐาถูกมองว่าแฝงไปด้วยผลประโยชน์ส่วนตนเพื่อต่อยอดอาชีพก่อนจะเข้าสู่การเมือง เป็นตัวแทนของเครือข่ายนักโทษเด็ดขาดชายโทนี่ที่ว่านี้ จะประเมินผลงานว่าราบรื่นแค่ไหนเนี่ยต้องดูที่ความสามารถ ที่จะผ่านงบประมาณประจำปี 2567 ซึ่งจะต้องถูกเล่นงานโดยพรรคฝ่ายค้านโดยเฉพาะในประเด็นต้องกู้เงินมาอุดช่องโหว่ของงบประมาณ แล้วก็ต้องกู้เงินอีก 500,000 ล้านบาทเพื่อเอามาแจกตามที่ได้หาเสียงเอาไว้ แล้วยังต้องเสี่ยงด้วยนะครับว่าจะผ่านการเห็นชอบโดยคณะกรรมการกฤษฎีกาและสภาหรือไม่รวมทั้งองค์กรตรวจสอบการทุจริตต่างๆด้วย ประเด็นเรื่องความล้มเหลวในการตรวจสอบสถานภาพของนักโทษเด็ดขาดชายโทนี่เนี่ย จะเป็นประเด็นร้อนในสภาผู้แทนและนอกสภาผู้แทนด้วยเช่นเดียวกัน ความไม่พอใจหลายๆเรื่องจะผสมโรงเป็นวิกฤตสำหรับรัฐบาลชุดนี้ นอกจากความน่าเชื่อถือของรัฐบาลต่อประชาคมโลกและนักลงทุนต่างชาติแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีประเด็นที่ว่าคนในประเทศเนี่ยไว้ใจรัฐบาลด้านความโปร่งใสและความซื่อสัตย์สุจริตด้วยหรือไม่ รัฐบาลนี้แทบไม่มีต้นทุนทางสังคมเลยนะครับเพราะว่าไม่มีจุดขายสำคัญเพื่อให้ประชาชนเชื่อว่าจะทำหน้าที่อย่างซื่อตรงและมีความสามารถในการแก้ไขปัญหาเรื้อรังได้ รัฐบาลเศรษฐามีเวลาจนถึงเดือนพฤษภาคมนะครับนั่นหมายถึงไม่มีเหนือความคาดหมายอีกแล้วที่จะทำให้รัฐบาลเสียศูนย์จนไม่สามารถปักหลักเผชิญกับปัญหาที่รุมเร้าได้ เอาเถอะครับจากนี้ไปเนี่ยก็รอดูกันแล้วกันนะครับว่า หัวหน้ารัฐบาลหรือจะเป็นตัวของนักโทษเด็ดขาดชายโทนี่ใครกันแน่ครับที่จะต้องจบแบบไม่สวยก่อนกันนะครับ